ของธุรกิจนะครับ
ครับ เอาละครับ
นี่ครับ ดู น้ำหนักส่วนสูงครับ แล้วก็ช่วงชกเป็น Pokpong นะครับ
ครับ
ได้เปรียบนะครับ
ได้เปรียบอยู่ประมาณ 8 เซนติเมตรด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
สถิตินี่ต้องบอกว่าวันนี้จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เสียสถิติไร้พ่ายแล้วแหละครับ
ใช่ครับ
ว่า Pokpong ชนะ 4 เสมอ 1 ส่วนทางพาราดอนคือเย็นนี่ก็ชนะรวด
ชนะรวดเลยครับ
3 ครั้งเลยครับ
เวทีวันนี้ไม่มีเสมอด้วยสิครับ
ใช่ครับ
ไม่แพ้ก็ชนะ
แหมแล้วบางคู่ที่สูสีสูสีเนี่ยมันยังมีเรื่องของรายละเอียดในการให้คะแนนเรื่องของการเข้าทำและการป้องกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คือบางแมตช์เราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม คนที่เป็นฝ่ายชนะเนี่ยเห็นแต่ตั้งรับอย่างเดียวแล้วทำไมชนะนั่นก็มีคะแนนด้วยเหมือนกันครับ
อ่า ใช่ครับ
ถ้าชกเกมรับดีก็ มีสิทธิ์เป็นผู้ชนะเหมือนกัน
ตั้งรับแล้วตอบโต้เข้าเป้าไหมเนี่ยครับ
ครับ
บางคนนี่เดินเดินแล้วเดินอย่างเดียวแต่ไม่เข้าเป้า สุดท้ายก็แพ้ไปนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ อยู่ในช่วงของการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ
และที่น่าสนใจคือมุมแดงเนี่ยชก MMA สมัครเล่น 5 ครั้ง ไม่เคยชกมวยไทยเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นลูกศิษย์ครูบาสด้วยนะครับ
ครับ
ชก MMA นี่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่ามวยไทยอีก ต้องมาดูครับว่าเรี่ยวแรงที่เขาใช้กับ MMA เนี่ยมาใช้บนเวทีมวยไทยนี่ จะขนาดไหนนะครับ
ครับแต่ว่ามวยไทยนี่ กติกาคนละอย่างกับ MMA นะครับ MMA นี่จับล็อกจับทุ่ม
ใช่ครับ อ่า
ทุกอย่างได้หมดนะครับแต่ว่ามวยไทยจับล็อกจับทุ่มไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ
สวยงามครับ
ใช้ได้เลย คือถ้าเราไม่รู้ปูมหลังอาชีพอาจจะนึกว่าเป็น
มวยอาชีพ
นักมวยอาชีพจริงๆครับ
ครับ เอาละครับ ถอดมงคลแล้วครับ มุมน้ำเงิน
ทางนี้ยังกำลังติวอยู่ครับก่อนถอดมงคลขอติวหน่อยครับ ส่วน พอ ระฆังดังขึ้นเนี่ยแผนที่ติวมาจะ ทำได้ตามแผนหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันหน้างานครับ
ใช่ครับ คู่นี้ตกลงกันว่าจะสวมเฮดการ์ดในการต่อยนะครับ
คือต้องบอกว่า รายการนี้เนี่ยนักมวยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะสวมเฮดการ์ดหรือว่าไม่สวมก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม กรรมการเช็คฟันยางสับมือชกยกที่1แล้วครับ
เอาละครับ ในการชกนี่ก็ ยกละ2นาทีนะครับ3ยกด้วยกัน
3ยกด้วยกันครับ เป็นมุมน้ำเงินครับ เปิดก่อน ต้องมาดูครับว่าเปิดก่อนได้เปรียบหรือจะเปิดก่อนได้ปูดนะครับ
<laughs> ครับแม่ต้องมาลุ้นกันเจอยิงหมัดตรงซ้ายแล้ววางด้วยแข้งซ้ายตามด้วยแข้งขวาเข่าโอ้โหเป็นชุดครับปกป้อง
อ้าว ปกป้องมาเป็นชุดเหมือนกันครับ พาราดอนเอาคืนครับ
โอ้โหดูครับ
มีเข่าให้เห็นนะครับ
แม่เข้าได้ติดแล้วก็เข่าไวมากครับปกป้อง
เอามีศอกด้วยครับ ครบรถแล้วครับคู่นี้
แหมไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่ๆครับพาราดอน จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ต้องมีออกอาวุธบ้างครับผู้ตัดสินก็ดูอยู่ครับ
โอ
ว่าไงโอ้โห้เฉียวเฮดการ์ด
ยมันโดนเฉียวๆครับไม่งั้นนี่เอาเข้าชายโครงอีกลูกนึงนะครับ โอ้แข้งไวเหมือนกันนะครับพาราดอนนี่
ครับ
ยังเป็นฝ่ายเดินครับขยับเข้าหาครับพาราดอน
ขยับเรื่องของสายตานี่ก็ต้องเอามาใช้ประกอบการชกด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ในการดึงตัวหลบหมัดจากคู่ต่อสู้ วางแข้งขวาเข้าไป ยังโดนไม่เต็ม
เตะพับในเข้าไปนะครับ อ๋อ
เตะเฉียวโดนเฮดการ์ดเข้าไปครับ
มันเข้าไม่จังนะครับ
ครับแต่ว่าโดนเบาๆรัวเป็นชุดครับ โอ้โหดูครับหมัดชุดของทางปกป้องมาลาเพชร
ปกป้องนี่มาสไตล์ MMA จริงครับมาเป็นชุดนะครับ เอามีแทงมีสะดุ้งครับ
ก็ยังถือว่าเป็นการชกที่ดูเชิงกันอยู่นะสำหรับทั้งคู่แล้วก็ยังรักษาเนื้อรักษาตัวได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับแม้ว่าจะมีการออกอาวุธอยู่บ่อยครั้งของทั้งสองฝั่งก็ตาม
ดูเชิงกันอยู่ครับ ครับ คราวนี้พอรู้อาวุธกันแล้วครับรู้น้ำหนักกันแล้วยก2ผมว่ามีเดือดกว่านี้ครับ
ครับ คือต้องบอกว่าจบ ยกแรกไปเนี่ยเรื่องของ
ครับ
หมัดแล้วก็เรื่องของลูกจังหวะติดพันอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ปกป้องดูจะทำได้ค่อนข้างเนียนตากว่านะครับ
ครับ ใช่ครับ ด้วยความที่อาศัยชก MMA มานะครับ
ครับ โอ้สปีดหมัดอะไรต่างๆค่อนข้างเร็ว
รัวมาเป็นชุดครับแต่ว่าทางด้านพาราดอนก็มีดักจังหวะ2ได้ดีครับ
ครับ
มีเข่าให้เห็นอยู่บ้างมีศอกบ้างนะครับ
แล้วคือ พอจังหวะติดพันเนี่ยมันก็จะมีลูกที่มันไม่ค่อยถูกกติกาสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นการเอาสันมือหน้าไปที่หน้าคู่ต่อสู้อันนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
แม่
ปิดหน้าปิดการ์ดหายใจไม่ออกอย่างนี้ก็เป็นแท็กติกครับแต่ก็ไม่ควรนะครับ
ครับ
อยู่ที่การปรับแผนแล้วครับตอนนี้ ทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนะครับ ดูระบบการหายใจยังคล่องทั้งคู่นะครับ
ครับ แต่ว่าเป็นการ มาชกที่ได้น้ำได้เนื้อ
ครับ
น่าลุ้นครับอีก2ยกที่เหลือครับ เอาละครับ
เข้าสู่ยกที่2ครับกรรมการสับมือชกแล้วครับ
เอาละครับยกที่2ครับ เริ่มโอ้โหเอาละ
ทักทายก่อนครับแข้งขวาทักทายก่อนนั่นไงครับ
โอ้โหเน้นด้วยแข้งครับ มาเริ่มต้นยก2ด้วยลำแข้งทั้งคู่ครับโอ้โห
ไม่ติดบังด้วยนะครับทั้งคู่
มาแลกแข้งแบบใครดีใครอยู่ครับโอ้โห
ใช่ครับ ไม่บังกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับวางแข้งกัน ไม่มีบังกันเลยครับทั้งคู่เข้าชายโครงเข้าต้นขาเต็มๆครับ
เทรนเนอร์ข้างเวทีก็สั่งให้เดินเลยเดินเลยครับ
พี่เลี้ยงสั่งเดินครับ ปกป้องเล่นลำตัวนะครับเป็นชุดเลยครับ มียุบไหมนะครับพาราดอน
มีเข่าสวนคืนนะพาราดอน
เนี่ยครับ เข่ามีสะดุ้งเหมือนกันครับปกป้องโดนเข่าเข้าไป2ดอกแล้วครับ
แล้วเข่าของพาราดอนนี่แม่นนะครับ เข้าไปบริเวณกลางลำตัว
ใช่ครับ โดนบ่อยๆมียุบมียวบเหมือนกันนะครับเข่า เนี่ยครับ สาดแข่งกันไม่บังกันทั้งคู่เลยนะครับ ทีใครทีมันนะครับ
โอ้โหหมัดชุดมีเหมือนกันพาราดอน
เอามีขึ้นก้านคอให้เห็นครับปกป้อง พี่เลี้ยงสั่งขยันเดินแล้วครับ แต่เหมือนจะเดินเข้าไปโดนหรือเปล่านะครับปกป้อง
ชกต่อครับชกต่อ
เข้าสู่ช่วง
10 วิสุดท้าย
ครับ
หมดยกที่2ครับแม่ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันพลิกไปพลิกมานะครับ แม่คือยกแรกเนี่ยเหมือนทางปกป้องเหลื่อมกว่านิดๆแล้วยกที่2ต้องบอกว่าพาราดอนพลิกกลับมาเป็นฝ่ายที่ดูเหนือกว่านิดๆครับ
ครับ มีจังหวะได้กระทุ้งเข่าให้ปกป้องสะดุ้งอยู่ 2-3 ครั้งเหมือนกันนะครับ
ครับ โอ้โห
อย่างที่บอกครับเข่านี้เข้าเต็มๆครับ
เต็มเต็มเลย
กลางลำตัวครับ ถ้าหน้าท้องไม่แข็งไม่แน่นจริงนี่ไปแล้วครับ
แหมต้องบอกว่าพอดูจากการ replay เลยต้องบอกว่าเหมือนที่คุณตังได้เรียนผู้ชมเลยนะครับโอ้การสาดแข้งนี้ไม่มีการยกแขนยกการ์ดมาบังกันเลยนะครับโอ้โห
ครับ ไม่บังครับ
ใส่เป็นใส่
พี่สาด พี่สาดมาผมสาดกลับ
ใครอึดกว่ากันคนนั้นอยู่รอดครับ
ใช่ครับ วัดพลังกันไปเลย วัดพลังหรือยกขากันไม่ขึ้นอันนี้ต้องดูนะครับ <laughs> เอาละครับเหมือน
<laughs> ครับ
จะมีการหายใจทางปากกันนิดนึงทั้งคู่นะครับเพราะผ่านมา2ยกแล้วใช้แรงกันเยอะพอสมควร ยังดูยากครับพลิกไปพลิกมาครับ
ดูยาก ใช่ครับ
ทั้งคู่ในตอนนี้
คือต้องมาตัดสินกันในยกสุดท้ายเนี่ยแหละครับ
ครับ
แหมนักธุรกิจกับ คุณหมอนะครับ <laughs> ครับ
ใช่ครับ คุณหมอแพทย์แผนจีนซะด้วย ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับไม่ใช่อาชีพของตัวเอง
มาแบบใจรักกันเลยครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ
เอาละครับ
<laughs> มาลุ้นกันครับในยกสุดท้ายยกที่3ครับ 2 นาทีต่อจากนี้ครับเราจะได้ผู้ชนะแล้วโอ้โห้
อืม โอ ยลื่นนะครับ
ร่วงครับปกป้อง
ช่วงต้นยกยังขยันแจกแข้งขยันแจกหมัดกันอยู่นะครับ โอ้
โอ้โห
ย
ดึงแล้วแทงโอ้โหเข่าไปเป็น2ครั้งแล้วแต่ว่า
ธนภาดรยังเข่าคมเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ครับโอ้
โอ้
แต่คือเมื่อกี้ไม่ได้ไปกดคู่ต่อสู้แบบนั้นไม่ได้ ต้องเช็ค head guard ครับแล้วก็ให้ชกต่อ
นี่ครับคีบแล้วตีคีบแล้วตีครับโอ้โห กลายเป็นมวยเข่าไปซะอย่างนั้นนะครับภราดร
แม่เครื่องหมายการค้าของมวยไทยต้องเข่าครับ แม่จะเสียบเข่าคืนไม่โดนฮะ
หักเหลี่ยมกันไม่ได้ครับกรรมการแยกมากลางเวทีนะครับ เข้าสู่นาทีสุดท้ายของยกที่3แล้วนะครับ
แหมมีจับขาแต่สวนโอ้โห้
โอ ย
แม่เต็มศีรษะครับ
โอ้ยนั่งดูอยู่นี่นั่งแทบไม่ติดครับลูกนี้มันวืดไปนิดเดียว
ยังไงครับ
โดนห้องเครื่องครับ
ยื นแทบจะไม่ติดพื้นแล้วครับ
<laughs> หมัดขวาหมัดขวายังเข้า2หมัดซ้อนเลยครับพาราดอนเข้า3หมัดอีกแล้วครับ เหมือน head guard จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับทางด้านปกป้อง
เฮดกัด <laughs> อยู่
เอา
โอ้ยเจอสับศอกเข้าไป
โอ้เดินเข้ามาศอกดื้อๆเลยครับลูกนี้
มีสวนคืนบ้างเหมือนกันปกป้องเอาแล้วครับยิงหมัดตรงเข้าหน้าแล้วแม่เจอศอกเจอศอก ศอกอีกทีหนึ่งโอ้โห
ลูกติดพันครับโอ้
แม่
มาแจกอาวุธมวยไทยกันปลายยกสุดท้ายนะครับ
ครับ
โอ้
แล้วคือมวยไทยเนี่ยใช้ศอกได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับเพราะว่าไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งนะครับ
ไม่ผิดครับ ใช่ครับ
นี่คือไทยบ็อกซิ่งมวยไทยนะ
มาเห็นศอกกันในปลายยก3ครับเดินมาศอกดื้อๆเลย
เอาละครับตอนนี้ก็เราจะได้ทราบโฉมหน้าของผู้ชนะแล้วนะครับว่าจะเป็นมุมแดงหรือมุมน้ำเงินโอ้โห
มา ครับ เป็นพาราดอนกือเย็นนะครับ
ครับ แพทย์แผนจีนวัย 28 ปีนะครับ
เก็บสถิติ
ฉายาฉลามหนุ่ม
ครับเก็บสถิติชนะเป็นครั้งที่4ครับ
ครับ แหม
ถือว่าสถิตินี่สวยงามนะครับชนะรวด4ไฟต์
ครับ สวยงามจริงๆแหมส่วนปกป้องมาลาเพชรก็เสียสถิติไร้พ่ายไปแล้วนะครับ
ครับ